ก่อนหน้านี้ผมได้ทำ deck showcase ในตอนของกาโอกาเอ็นไปแล้ว แล้วก็ลิซาดอนเองเนี่ยก็ทำไปแล้ว แต่ว่าบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อย flow สักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ deck ที่มัน flow ขึ้น แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน deck top meta ใน patch นี้เลยก็ว่าได้ เพราะว่ามี win rate ที่สูงติด top 3 กันเลยทีเดียว นั่นก็คือ deck ที่เอาทั้งกาโอกาเอ็นแล้วก็ลิซาดอนมารวมกันนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดู
Is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ PokemonTCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนของตัว deck นะครับก็ยังคงเป็น deck ที่เก่งในช่วงกลางถึง late game เหมือนเดิม แต่ถามว่าช่วงต้นเกมเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้ครับ ถ้าดวงดีจากการจั่วการ์ดอะนะ list การ์ดของ deck นี้นะครับจะประกอบไปด้วยลิซาดอนนะครับที่จะใส่เข้ามาเป็นจำนวน 2 ชุดนะครับโดยฮิโตคังเงะเนี่ยจะใส่มา 2 ใบลิซาโดะเนี่ยจะใส่มาแค่ใบเดียว แล้วก็ลิซาดอนนะครับจะใส่มาเป็นจำนวน 2 ใบด้วยกัน ส่วนกาโอกาเอ็นนะครับจะใส่มาแค่ชุดเดียว โดยจะใส่แค่ร่าง 1 แล้วก็ร่าง 3 มา แต่เราจะไม่ใส่ร่าง 2 นะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าหลักๆแล้วเนี่ย deck นี้เราจะยังคงใช้ลิซาดอนนะครับเป็นการ์ดไฮไลท์หลักประจำ deck แต่เท่าที่ผมลองเล่นมาเนี่ยกาโอกาเอ็นเนี่ยจะเป็นการ์ดที่เอาไว้ใช้ปิดจบเกมได้ดีมากๆ ก็คือเอาไว้รับไม้ต่อหลังจากที่ลิซาดอน EX เนี่ยถูกจัดการไป ที่เหลือก็จะเป็นการ์ด support แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นโปเกบอลนะครับเป็นจำนวน 2 ใบโปเกมอนคอมมูนะครับ1ใบ Rare Candy นะครับ2ใบผ้าคลุม 1 ใบ Professor Research นะครับ2ใบนำจโม 1 ใบครับ คุณจอย 1 ใบ เลส1ใบ แล้วก็ลิเลียอีก 2 ใบ ทีนี้หากใครที่ดู list การ์ดนี้เนี่ยจากเว็บไซต์ TCG Limit Rate ก็คือแบบพวก deck ที่เอาไปใช้แข่งเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่ใส่นำจโมนะครับ แต่ว่าเขาจะใส่เป็นการ์ดที่เอาไว้ใช้ปั่นป่วนฝั่งตรงข้าม อาจจะเป็นน้องมาหรือว่าอาจจะเป็นเลสก็ได้ ซึ่งข้อดีของการ์ดทั้ง2ใบนี้นะครับ ก็คือน้องมาเนี่ยถ้าเอาไว้ใช้ช่วง late game เนี่ยมันมีโอกาสที่จะตัดการ์ดในมือของเขาออกทั้งหมดจนเหลือแค่ใบเดียวได้ กรณีที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้แต้มน็อกเอาท์ไปเป็นจำนวน 2 แต้มแล้ว แต่ว่าถ้าเราเลือกใช้เป็นเลสเนี่ยช่วง late game บางทีแบบเราโดนโจมตีหนักไงเราก็อยากจะใช้ลิเลียในการฟื้นฟูพลังชีวิต แต่ถ้าเราใช้น้องมาเราก็จะไม่สามารถใช้ลิเลียได้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนไปใช้เลสการ์ดเราจะสามารถสับการ์ดที่อยู่ในมือเขาได้ และเราก็สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกันใน turn เดียว ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าใครชื่นชอบลักษณะการใช้งานการ์ดแบบไหนกันแล้วกันนะฮะ และนี่ก็จะเป็น list การ์ดทั้งหมดนะครับของ deck ลิซาดอนทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในส่วนของการเล่นจริงเนี่ยจะมีลักษณะการเล่นเป็นยังไงครับ โอ้ดอนมาไม่กล้าสับการ์ดเลยทีเนี้ยเผื่อตาต่อไปจั่วได้ Rare Candy อ่ะตีไปก่อน ใบนี้ก็ได้เนี่ย ใบนี้ก็30บวก20เมื่อกี้น่าจะตัดสินใจเอาแมวขึ้นเนาะ ไม่รู้เมื่อกี้คิดอะไรอยู่ถึงเอาใบนี้ขึ้นกะว่าแบบเผื่อการ์ดในมือแบบดวงดีจะได้แบบอีโวเป็นดอนแล้วตีเลยไม่ต้องถอยกลับอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อีน้องมังคุดจะเตะก้านคอฮิโตฮาเงะผมละ <laughs> อ้าวก้อย1ก้อย2ก้อย3ไปเลยจ้า <laughs> น่าสงสารอ่ะ นี่ไงเห็นไหมผมบอกแล้ว เราจะได้ไม่ต้องเสีย energy ไปกับการ retreat ฮัลโหล เติมจี้ครับ แต่เขาสามารถแบบฮิลเต็มหลอดคือเวลาเจอน้องมังคุดเนี่ยแม่งต้องตีแบบน็อกเอาท์เท่านั้นเลยอ่ะ อุ้ยแรงนะเนี่ยอันนี้ก็100ขอเก็บไปก่อนแล้วกัน ทีนี้ก็มาลุ้นใบหลังครับซาบีน่าเพราะถ้าเขาติดจี้เอ้ยไม่ใช่ซาบีน่าเซเลบี้ ถ้าเขาติดจี้เซเลบี้แล้วออก3หัวก็150เขาไม่ใช้ฮะ นี่เขากะจะเสี่ยงดวงทั้ง deck เลยปะ <laughs> คือเวลาเล่น deck เสี่ยงดวงครับผมรู้สึกว่าเราควรมีแบบว่า การ์ดเสี่ยงดวงสักใบแล้วก็การ์ดที่ทำ damage นิ่งๆสักใบหนึ่งดีกว่า ถ้าเสี่ยงดวงแบบทั้ง deck เลยผมว่ามันเหนื่อย ไป4เหรียญ มาดูกันว่า4เหรียญจะออกหัวเท่าไหร่ถ้าออก3หัว เราโดนเก็บ ลิซาดอนนะครับแต่ถ้าออกน้อยกว่านั้นก็ GG เราชนะเลยส่วนจบ เวนเอ้ย ฝั่งนั้นน่ะเลิกเล่นเด็กเสี่ยงดวงเหอะคือถ้าจะก้อยขนาดเนี้ย <laughs> อ้าวก้อยมาอีกแล้ว โอเค GG ฮะ ดวงซวยเกิน อ่ะเขายอมแพ้เลยนะครับ <laughs> จิตวิญญาณนักพนันมันรุนแรง
A few moments later.
ไป let's go ครับ เฮ้ย การ์ดเหมือนจะดีนะ ถ้า professor แบบว่า มอบ ลิซาดอนให้กับเรา perfect เลย แล้วรวย candy มากตานี้ ฟันผุละ ไป มาไหม ลิซาดอน ปัง โอเค ช่วงนี้เหมือนแบบ professor เขารักผมเนาะ จบ turn ครับ ไม่แต่ deck ลิซาดอนน่ะ มันเป็น deck ที่เหมือนแบบได้ buff พิเศษ จริงๆ คือผมมาเล่นโปเกมอน3ร่างมาหลาย deck มาก deck ลิซาดอนเนี่ยเป็น deck ที่มีโอกาสแบบจั่วได้ rare candy กับดอนเนี่ยบ่อยที่สุดแล้ว deck อื่นแบบบางทีไม่มาเลย บางทีมาแต่ candy ร่าง3ไม่มา บางทีร่าง3มา candy ไม่มาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พูดแล้วก็เศร้า แต่เขาได้เติมจี้ก่อนเนาะ แต่เราได้ EVO ก่อน เราก็ได้ใช้ดอนชาร์จจี้ก่อน เหมือนเราจะได้เปรียบหรือเปล่า เพราะว่าตาต่อไปเขาเป็นดอน เขาก็ต้องชาร์จจี้อยู่ดีใช่ไหมล่ะ ตาหน้าพร้อมตี เขาก็มีเหมือนกัน แต่เขาต้องชาร์จจี้ไง ถ้าเราได้ตีก่อนเราได้เปรียบอยู่แล้วครับ เขาเตรียมใบหลังแล้วนะ <laughs> ตอนนี้วัดกันที่อะไรรู้ปะ วัดกันที่การ์ดฮิล ซึ่งเรามี Professor ไป โอ้โห เอาเลย ฮิลกันให้ตายกันไปข้าง ไป แต่เอาจริงๆฝั่งนั้นต่อให้ฮิวก็ไม่รอดป่ะ เป็นผมผมก็ไม่ใช้นะ เพราะว่าแบบใช้ไปก็เสียเปล่าอ่ะ อุ๊ย <laughs> แต่เขาอีโวได้2ชุดเลยว่ะ ไม่ ถ้าใช้ลิเลียยังไงโดนตีครั้งต่อไปก็ตุย มันเหมือนใช้การ์ดฟรีอ่ะ เป็นผมคงไม่ใช้หรอก แต่ผมอาจจะใช้ เพราะว่าผมต้องยืนอีกหลาย turn ฮะ <laughs> ไป ฮิว ตาหน้าเขาก็ต้องขึ้นมาชาร์จจี้ก่อน ยังไงเขาก็ไม่ได้ตีเรา ส่วน เออว่ะ แต่ถ้าเราใช้ลิเลียฮิลเราจะมีเลือดเท่าไหร่ 150 ไม่พอ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งจะพูดไปว่าแบบฮิลก็ฮิลฟรี แต่ผมคำนวณผิดไง เรามี 90 นี่ไง บวกไป 60 ก็มี 150 แม่งพอดีเลย ถ้างั้นไม่ต้องฮิลแล้ว ตอนนี้ผมขอแบบกาโอกาเอ็น ไม่เอาดอนนะ เอากาโอกาเอ็น นี่ไง ขอปุ๊บมาปั๊บ ดั่งใจนึกไหมล่ะทุกคน ไป ใบนี้ปล่อยตุยได้เลยครับ ปั๊ม ให้มันรู้ซะมั่ง ว่าใครคือผู้เล่นเด็กลิซาดอนตัวจริง 80 เออว่ะ แบบนี้เขายื้อเกมได้อีกหน่อยนะเนี่ย แต่ไงเราก็รอดปะ ปกติเด็กดอนเขาไม่ใส่ซาบีน่ามาใช่ไหม <laughs> ไม่หรอกมั้ง ไม่ใส่หรอก เราคิดมาก เออ ยังไงก็ GG นี่หว่า เราตี 80 เย้ อ่ะ จบไปอีกหนึ่งเกม ผมว่าฝั่งนั้นเขาน่าจะเล่นแค่ดอน เออ ไม่น่าจะเล่นแบบกาโอกาเอ็นด้วย คือตอนนี้เด็กไฟอ่ะ มันจะมี กาโอกาเอ็นล้วน ดอนล้วน ลิซาดอนกับกาโอกาเอ็น ลิซาดอนกับเต่าไฟ ใช่ไหม มันเด็กไฟมันมีค่อนข้างหลายเด็กช่วงเนี้ย แต่นั่นแหละสุดท้ายวัดกันที่ใครการ์ดขึ้นมือกัน ถ้าการ์ดขึ้นมือพอๆกันก็นั่นแหละ มาวัดกันว่าแบบว่าใครจะได้ตีก่อน
A few minutes later.
สาเหตุที่ผมใส่นำจโมมา เพราะเนี่ยมันจะมีบางตาที่มือ เวลามือมันจะบลิก บางทีมันก็บลิกจริงๆนะเด็กเนี้ย มันไม่มีอะไรมาเลยอะ แต่ถ้าใช้นำจโมก็ฟรึบไม่แน่ อาจจะมาเลยครบ ลิซาดอน แลแคนดี้ อะไรอย่างเงี้ย ตุนอย่าวีน เสียงมันเข้าไหมใช้เลยดีไหม หรือรอตาหน้า เพิ่มการ์ดอีกสักใบหนึ่งไง จะได้จั่วได้มากขึ้นนะครับ จบ turn เดี๋ยวก่อน ใส่ผ้าคลุมเลย <laughs> ถามว่าทำไมต้องใส่ผ้าคลุม เพราะว่าถ้าเขามีนกเหล็ก เพราะว่าเดี๋ยวนี้ deck โซกาลิโอที่ใส่นกเหล็กอ่ะ เขาจะใส่จิโอวานี่มาด้วย เนี่ยเพื่อเอามาเคาน์เตอร์พวกการ์ด 60 damage เนี่ยโดยเฉพาะเลยนะครับ จบ turn มาละ น่าจะไม่มีการ์ดถอยหรอกมั้ง เขาน่าจะติดจี้แล้วถอยเอง ทุกคนคิดว่าเขามือ brick ปะ ไม่ brick หรอกมั้ง แต่น่าจะ brick นะ ถ้าไม่ brick คงใส่การ์ด item มาแล้วอะ แต่เราก็ brick เหมือนกันไง อะ ยังไงก็ต้องใช้ว่ะทุกคน 3ใบก็3ใบ ทำไงได้ Rare Candy ลิซาดอน Rare Candy <laughs> ได้ลิซาดอน2ใบ เหลือจะเชื่อ อ่ะ เปิดก่อนได้ปูด แต่อาจจะโดนสวนหนักไง ประเด็น เนี่ย เพราะว่าถ้าเขามี Rare Candy บอกโซกาเลโอโดดมาตีจบเลย ไม่รู้จะสู้ยังไงเลย อ่ะ นกเหล็กมาอีกหนึ่ง มี item ปะ มีอยู่แล้ว โดนไป50ครับทุกคน เจ็บ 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 ลิซาโดะต้องไม่ตีป่ะ ถ้าจะมีชีวิตอยู่ต้องไม่ตีครับ <laughs> จบ turn ตาหน้าเปลี่ยนเป็นดอนก็ยังตีไม่ได้ต้องชาร์จจี้ turn หนึ่ง แบบนี้แอบลำบากนะเนี่ย พอเลือดเราจะเหลืออยู่เท่าไหร่เองอะ 80 บวกลิเลียเข้าไป 60 item เยอะจังนะ น่าเอากุสมามาถอด item จริงๆ <laughs> ฮิวฮะ เขาใช้นกเหล็กคุ้มมากเลยตาเนี่ย แบบว่า เขาใช้นกเหล็กตีดอนผม150อะ170ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราตีสะท้อน ก็คือตอนเนี้ยเขามีโซกาเลโอเมื่อไหร่ลิซาดอนผมโดนเก็บเลย คุณพี่หยุดติด item สักทีได้ไหม <laughs> รวย item มาก <coughs> รวย item มาก โชคดีนะที่แบบมาเจอ deck ที่ไม่มีกุสมาเนี่ย เขาไม่ได้อีโวแล้วผมว่า นี่กะให้ตีแล้วติดพิษใช่ไหม อยากทำอีกใบหนึ่งแล้วอะ เพราะเราไม่รู้ว่าดอนเราจะโดนเก็บเมื่อไหร่ไง กาโอกาเอ็นมาเหลืออะไรแคนดี้อะ ถ้ามาทันเวลาก็โอเคปะ แต่ก็มันชะล่าใจไม่ได้ไงทุกคนเข้าใจปะคือเขามีสิงโตเมื่อไหร่เขาพร้อมโดดขึ้นอ่ะเพราะตอนนี้เขาติด 1G ให้หมดแล้ว เนี่ยถ้าเขาติด 1G ให้แนวหลังเมื่อไหร่รู้เลยว่าสิงโตมาละ <laughs> เนี่ยใช้ Professor อีกถึงขนาดนี้ยังไม่มาอีกเหรอน่าจะมาได้แล้วนะผมว่า แต่ถ้ายังไม่มาก็ดีครับเราก็ได้ยื้อต่ออีกหน่อยนั่นไงมาละ ความหวังเดียวของผมตอนนี้อยู่ที่ Rare Candy เท่านั้นเลยถ้า Rare Candy ไม่มาก็อีโวไม่ทันครับ ลาก่อนนะลิซาดอน ลิซาดอนแบบต้นเกมโดน damage หนักไปหน่อยโดนนกเหล็กจิกซะหนักเลย กระโดดขึ้นมาละ ลองดูสักตั้งหนึ่ง ติดพิษไปก่อนเอ้ยไม่ใช่ เราอะติดพิษส่วนเขาอะติด burn แต่ว่า burn มันล้างง่ายไงแต่พิษอะมันติดตลอด <laughs> ตีไปก่อนแล้วเดี๋ยวตาหน้าค่อยใช้เลส ไป แต่จริงๆอะตานี้ใช้เลสก็ดีนะเพราะว่าถ้าตาหน้าได้การ์ด heal เราจะได้สุ่มเนี่ยเห็นปะ <laughs> เผาไหม้มันล้างง่ายไปหน่อยอะถึงแม้ว่ามันจะทำ damage แรงแต่มันแบบ มันไม่ต้องใช้อะไรมันก็สามารถล้างได้อะล้างได้ด้วยดวงแต่พิษเนี่ยมันต้องล้างด้วยการ์ดไง มีลิเลียอีก ไม่แต่ถ้าเขาตีสวนมา เราตี140 damage ชนะทางอีก20แล้วก็ rest อีก ยังไงก็ชนะ เออ ไม่รู้จักพลังแห่งกาโอกาเอ็นซะแล้วนะครับ นั่นไงจริงๆด้วยเห็นปะ GG ครับ นี่เหรอ deck win rate อันดับหนึ่ง <laughs> ไม่หรอกที่ชนะเพราะว่าต้นเกมเขามือ brick ด้วยแหละ เออ เรียบร้อย อ่ะ สรุปนะครับสำหรับ deck นี้ คือส่วนตัวผมเล่นทั้ง deck ลิซาดอนเดี่ยวๆ แล้วก็กาโอกาเอ็นเดี่ยวๆมาแล้ว แล้วก็ deck เนี้ยเป็น deck ที่ 3 ที่ผมมาเล่นก็คือ deck ที่มีทั้งลิซาดอนแล้วก็กาโอกาเอ็น คือส่วนตัวผมรู้สึกว่า deck เนี้ย flow กว่า stable กว่า และที่สำคัญคือมันเล่นง่ายกว่า เพราะว่าหลายๆ ครั้งอ่ะ ถ้าสมมตินะว่าเราเล่นแบบดอนเดี่ยวหรือกาโอกาเอ็นเดี่ยวอ่ะ คือบทมันจะ EVO ไม่ได้อ่ะ เราจะแพ้ทั้งๆที่แบบว่าการ์ดบนบอร์ดเรามีแต่โปเกมอนร่างหนึ่งอ่ะ ซึ่งมันอึดอัดมาก แต่ผมว่า deck เนี้ยมันเหมือนปิดจุดอ่อนของทั้งสอง deck ได้ดีมากอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปอะผมว่า deck เนี้ยน่าจะตอบโจทย์ที่สุด เออ ก็คือเป็นการเอาทั้งลิซาดอนกับกาโอกาเอ็นมารวมกันเลย และณวันเนี้ยคือ deck เนี้ยจริงๆมี win rate ที่สูงมาก ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะมี win rate สูงเป็น น่าจะ top 3อะแต่ว่าไม่ชัวร์ว่าอันดับ 2 หรือเปล่านะ ในรวมรายการแข่งขันทั้งหมดของ TCG Limitless อะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่แบบว่าช่วงเนี้ย hype กับการเล่น deck ไฟ ผมว่า deck เนี้ยน่าจะตอบโจทย์ที่สุดก็ลองเอาไปเล่นตามกันดูแล้วกันครับ